เป็นเลขท้าย2ตัวกับเลขท้าย3ตัว แต่ซื้อแล้วแต่มีคนไปถูก ผมจำได้น่าจะรางวัลที่2คนหนึ่ง กับรางวัลที่4ที่ทำของงวดแล้วก็นั้นก็เลขท้าย3ตัว ครับรายครับ
ทำแล้วเลขจะออกในใบคูณเลยใช่ไหมครับ
เยอะ เลขพอเราทำพิธีปุ๊บ คือช่วงทำพิธีจิตต้องนิ่ง ถ้าจิตไม่นิ่งเราจะมองไม่เห็นเลข เราต้องใส่คาถากำกับในใบคูณ แล้วตั้งสมาธิจิตให้นิ่งแล้วเลขก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราเห็น แล้วพอเราตั้งปุ๊บโชว์ขึ้นมาแล้วเราก็เขียนไว้เลย เขียนไว้เขียนไว้
ครับ FC ติดตามเลขใบคูณช่างจรวดได้กับแอดร้อยทรัพย์ ช่องร้อยทรัพย์นำโชค
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
ครับแต่ว่าเราบอกเขาว่ามารับเลยพายุเข้าเนาะ
ขอนำท่านสู่ช่องร้อยทรัพย์นำโชคเลขเด็ดนำโชคมื้อนี้แอดมาที่ศาลพญานาคนักรบปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
เลย ทำไว้ แล้ว
ส่วนช่างจรวด มื้อนี้มาตามเลขโค้งสุดท้ายจากช่างจรวดเพิ่นได้ตัวไหน ทราบข่าวว่าเพิ่นมีพิธี ขอเลขจากใบไม้ใบคูณ ว่าเพิ่นสิได้ตัวไหนเพื่อนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2567 หากท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว FC เข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ กับแอด ในการเฮ็ดงานต่อไปและอย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่มันจะได้แจ้งเตือน มาฮอดมาถึง ศาลพญานาคนักรบปู่องค์ดำแล้วก็ ไปพบไปพ้อช่างจรวดเพื่อสินำเลข ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายได้เลย
แรกนะครับ
พิธีขอใบคูณนะคะล่วงหน้า เราดูล่วงหน้าเต็มๆนะคะวิธีการทำนะคะ
รอสักครู่นะครับเลขได้โชว์เลขใบคูณนะครับรอแป๊บนึงนะครับ รอตำรวจอธิษฐานจิตบอกปูก่อนนะครับ
ขอให้เปรี้ยงปรางออก3ตัวตรงเด้อสาธุ
ตอนนี้ ช่างจรวดทำพิธีบอกกล่าวปู่องค์ดำ
สาธุสาธุด้วยกันเด้อ
สาธุสาธุ
ชมบรรยากาศพร้อมกับบรรยายด้วยภาพไปก่อนเนาะ
ใครมารับชมแล้วก็ ครับ
ชมบรรยากาศบรรยายด้วยภาพไปก่อนเนาะ
บอกเทวดาฟ้าดินให้รับรู้เนาะ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะ
สาธุ
เพื่อเป็นกำลังใจ
ใบคูณ3ใบนี้ให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ ให้คุณเงินคุณทองคุณโชคคุณลาภ ใครไปซื้อแล้วให้ประสบความ <coughs> โชคดีมีแต่ความร่ำรวยร่ำรวย สาธุสาธุเลขใบคูณจงเกิดความขลังเด้อสาธุตามที่ครูบาอาจารย์ให้มาอุสวะละหะสาธุสาธุสาธุ
เลขจะโชว์แล้วครับรอแป๊บหนึ่งนะครับจะโชว์
ใครแชร์แล้วก็เม้น
ใครสาธุใบคูณขอคำคูณ
ครับ เป็นเลข <coughs> เดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะบางที ถ้าช่วงทำพิธีมันจะนานนิดนึงเพราะว่า มันเป็นตำรา หน้าหนึ่งเต็มๆ การสวดก็จะใช้เวลานานนิดนึง ไว้งวดหน้าจะมาทำเพราะว่าช่วงนี้ติดภารกิจเพิ่งไปวัดมาแล้วก็ ทำเพล ถวายพระด้วย เพราะว่าถ้าเลขจะเข้า บุญนั้นก็มีส่วนสำคัญ ถ้าเราไม่มีบุญ เลขก็คงจะไม่เข้าคือบุญผมนิดหนึ่งบุญ FC คนละน้อยคนละน้อยมารวมกันแล้วก็ มาชมแล้วก็มาเชียร์ให้เลขเข้า เมื่อต้นงวด ผมปล่อยไป 79นี่เป็นความฝันเนาะ
ตัวเดียว
ความฝันที่ไปตรงกับเลขเสาฐานองค์ปู่ ที่มี794นั่นถูกมาแล้ว3งวดติดแต่เผอิญว่าความฝันไปตรง ทีนี้ก็คือ <coughs> ถ้าเป็นแนวทางผมแนะนำคือเม็ดเดียว คือเลขเม็ดเดียวมันจะงบน้อยเนาะใช้งบน้อยแล้วก็ประหยัด FC ทุกคนก็รอคอยว่า ช่างให้เลข ใบคูณ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวคือเลขอะไรตัวไหน
ตัวไหน
เลขนี้เคยทำเมื่อไม่ถึง18-9
พร้อม
ปีที่แล้ว มีคนถูกรางวัลที่5กับรางวัลที่2หลายใบ ผมก็ได้ ดีใจกับเขาด้วยเลย เลขนี้ก็คือเป็นแนวทางรัฐบาลไทย ถ้าท่านเอาไปเสี่ยงอย่างอื่นก็ได้ครับท่านไปตีเป็นอย่างอื่นเนาะแต่แนะนำคือรัฐบาลไทย เป็นเลขท้าย2ตัวกับเลขท้าย3ตัว แต่ซื้อแล้วแต่มีคนไปถูก ผมจะได้น่าจะรางวัลที่2คนหนึ่ง กับรางวัลที่4ที่ทำของงวดแล้วก็นั่นก็เลขท้าย3ตัว ครับรายครับ
ทำแล้วเลขจะออกในใบคูณเลยใช่ไหมครับ
ยึก เลขพอเราทำพิธีปุ๊บ คือช่วงทำพิธีจิตต้องนิ่ง ถ้าจิตไม่นิ่งเราจะมองไม่เห็นเลข เราต้องใส่คาถากำกับในใบคูณ แล้วตั้งสมาธิจิตให้นิ่งแล้วเลขก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราเห็น แล้วพอเราตั้งปุ๊บโชว์ขึ้นมาแล้วเราก็เขียนไว้เลย เขียนไว้เขียนไว้
แล้วใบคูณเลขยังอยู่ไหมใบคูณยังอยู่ไหมหรือว่า
อยู่ครับอยู่เลขยังอยู่
โชว์เลยไหมครับโชว์เลยก็ได้นะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
ครับก็คือ
อยากคนอยากรู้ครับ
นี่บอกไว้ก่อนคือ มันเป็นแนวทางเนาะ รัฐบาลไทยว่าถ้าท่านจะเอาไปเสี่ยง
ค่ะ
แนวทางอื่นก็ได้ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นเลขที่ น่าเชื่อถือและน่าติดตาม เป็นเลขที่เป็น เหมาะสำหรับแนวทางคนงบน้อย ถ้าให้หลายหางหลายเลข เป็นหลายทาง ก็ไม่รู้จะไปทางไหนจะลงทางก่อนเอาเม็ดเดียวทางเดียว น่าจะประหยัดกว่า เดี๋ยวผมเขียนให้ นี่
โชว์นะ ใครอยากเห็นนะครับเมนอะไรครับ
อืม อืม
เป็นเลข
เอา
เลขใบคูณเนาะ
สามตัวก่อนก็ได้หรือสองตัวก็ได้แล้วแต่
กับ 3ตัว
เอาสามตัวก่อนนะ
เลขใบแรกที่ขึ้นมา ที่ผมเขียนไว้
ดูนะครับ เขียนไปแล้วครับ
มีเลขใบแรก
โชว์
ใบแรก
ใบคูณครับเลข
ใบ
สาม
3
คูณ
เลขสามนะครับ
เลขสาม
ครับเลขใบแรก
เห็นไหมเนาะ FC เนาะ
ใบแรกสามนะที
FC ดูไว้
เห็นหมดเนาะ
เห็นไหมครับ
มันเป็น น่าจะเป็น
FC
สีแดงเนาะน่าจะเป็น
สามนะครับ
มันเป็นสีนี้
ครับที่ FC ที่เฝ้ารอ แล้วเลขที่2
อ่ะตัวที่สอง
นี่ครับ
สองนะครับ
สอง
2
ตัวที่สองสองนะครับ
ตัวที่สองเป็นสอง
ครับ
ตัวที่สองนะคะตัวที่สอง
เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกัน
สามสอง
ค่ะเป็นเลขสองเด้อค่ะตัว
3 2
เลขสองนะครับตัว
ที่สอง
นี่ให้เอฟ
ที่สอง
ตัวแรกสามเนาะใช่ไหมคะ
ตัวแรก 3 อันนี้หลัก
พอดีขยายไม่ได้
ร้อย
อืม
หลักร้อย
ตัวที่สอง
ที่3อันนี้เป็นหลัก10เนาะต่อ
นี่หลักสิบนะคะตัวที่สอง
ตัวที่สองหลักสิบ
เดี๋ยวเรามาลุ้นว่าเลขหลัก หน่วยคือเลขอะไร มาลุ้นด้วยกัน
อ้าวเพชรพารวยว่าเลขห้า
เห็นแล้วสองตัว
<laughs> ถูกต้องครับนี่ เลข5
เลขห้า
เลขห้าเลยนะ
ครับ
ค่ะ
สามสอง
325
325
ถูกก็ถูก 325เม็ดเดียว
325
325 สามตัวเม็ดเดียวเนาะ
นี่เม็ดเดียวนะ 325
ครับ3 2ตัวเม็ดเดียว
สามตัวเม็ดเดียว
ครับ
325เม็ดเดียวนะครับ
325
325ผมเอามาเรียงให้ดู
อืม
ว่า
325 ด้วยค่ะ
ครับ
325ถ้าใครจับคู่แบบไหนนะ
จับคู่กันคราวนี้ผมได้
อืม
สามตัวนะครับ325เม็ดเดียวนะครับ
สามตัว
มีคนเคยถูกรางวัลที่2ครั้งหนึ่ง
บางเลขสาม
325
เลขใบคูณนะคะ
ครับ
เลขใบคูณ
เลขใบคูณ
คูณเงินคูณทองคูณทรัพย์
ตัวนี้
คูณเงินคูณทองคูณทรัพย์
คูณเงินในกระเป๋า
สามเลขสามมอง
อืม
สังเกตเลขใบคูณสวยมากเลยครับ
อันนี้
อืม
เป็นสีไม่เหี่ยวไม่
ครับ
อืมใบคูณตัดมานานยังนะจับมา
อะไรนะครับ
ไหนก็ตัดวันพระ
นานยัง
325
ยังเขียวสดอยู่เนาะอืม
ยังเขียวสดเพราะว่าอยู่ในห้องบูชาพระ
อ๋อในหิ้งพระเลยเนาะ
คือเก็บไว้ในหิ้งพระ
อืม
แล้วเราก็พรมน้ำทุกวัน
อืม
ก็ถือว่ายังสดอยู่
เลขใบคูณ 325
อืม
ครับ
แล้วนะคะใบคูณ
เปิดแล้วเลขใบคูณ
ใบคูณเปิดแล้วนะครับ
เลขใบคูณ
3ตัวเปิดแล้ว
รอคอยกันทั้งประเทศเลขนี้ก็คือ
เปิดแล้วอืม
FC โทรมาประมาณ1,000
325
สาย
ค่ะ
อืม
โทรมาเยอะใช่ไหมครับรอ
ประมาณเยอะรอประมาณ1,000 สายเลขนี้เลขเดียว
รอเลขใบคูณนี่เนาะ
เราเลขใบคูณนะคะเนาะ
ครับ
อืม
ท่านจะสลับตำแหน่งยังไงก็ได้นี่แต่
ครับ
อืม
ว่าผมได้มาอย่างนี้จริงๆไม่สามารถที่จะโกหกได้
นี่ตัดสองตัวได้ไหมคะ
อืม
ได้
สองตัวมีหรือยังครับมีไหมสองตัว
สองตัวก็คือไม่เลขใบคูณนั้น งวดหนึ่งขอได้ครั้งเดียวแล้วขอได้ครั้งเดียวก็คือ3ตัวเลย
สามตัว
สามตัวเลย
สามตัวเลย
ครับ
อ๋อ
และ
3ตัวแบบนี้ที่เคยทำมา
ตัดให้มาแบบนี้เลยเนาะ
อืม
ค่ะคือให้ FC ไปตัดเอาเนาะ
ตัดเอาเองว่าท่านจะสลับแบบไหนหรือว่า
เอาเอง
จับคู่ให้เขาจับคู่เอาเนาะ
จับคู่แบบไหนก็ได้แต่
ค่ะ
ไปกลับสลับเอาเนาะ
ว่าที่ ผมคือเอาใบแรกมาแล้วท่องคาถาขึ้นเลขนี้ชัด
อืม อืม
หรือขึ้นเป็นลางๆแต่เราก็เขียนไว้
คือขึ้นแล้วเราเขียนเพิ่มให้มันใหญ่ขึ้น
ขึ้นแล้วเขียนเพิ่มให้มันใหญ่แต่ช่วงทำพิธีเราก็จะเป็น
อ่า
มีเทียนมาแล้วก็ดูเทียนตั้งแล้วก็ดูเลข เลขก็จะขึ้นให้เราเห็นแต่ว่าจิตเราต้องนิ่ง จิตช่วงทำพิธีจิตจะนิ่งนิดหนึ่งแล้วว่าเหมือนเรา เหมือนคนจะสื่ออะไรเหมือนเรานอนหลับหลับลึกหลับลึกก็จะเห็น ครับเนี่ยจะเป็นเลขนี้ เลขนี้ถ้าใคร ที่เอาไปเสี่ยงโชคแล้วผมว่าไม่ผิดหวังอันนี้รับประกันเพราะว่าเคยมี
เคยทำมาแล้ว
คนทำมาแล้วแล้วคนก็ถูกงวดสุดท้ายที่ผมทำตอนนั้น ว่าอย่าถูกเลยมันดังเยอะแล้วผมเลยว่าแต่เขาก็ถูกจริงๆ และมีคนถูกรางวัลที่2ในงวดสุดท้ายที่ผมทำ
ครับ
ครับ ท่านที่ไปซื้อ ลอตเตอรี่อาจจะถูก1 2 3 4 5อยู่ในใบนี้แน่นอนเป็นเลขที่แบบ
ครับ
เรียงสวยมาก2 3 4 5
เป็น 2 3 5 ผมก็ไม่รู้ว่าออกตัวไหนก็คือนี่เป็นแนวทางว่า
ครับ เป็นแนวทางทำ ใบคูณเนาะ
ใบคูณขอให้ FC ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาเชียร์ด้วย
อืม
ชมแล้วก็เชียร์ให้ออกเผื่อบุญผมนิดนึงบุญท่านนิดนึงเนาะ
อืม
ใครมาชมนะครับขอแชร์นะครับแชร์
ชมแล้วก็แชร์แล้วก็เชียร์ด้วยเชียร์ไว้ให้เลขนี้ออกเพราะว่า
อืม ใครแชร์
ทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนมีภาระหนี้สินที่ต้องใช้จ่ายชีวิตประจำวันเนาะ
ขอให้ รวย ใครเม่นสาธุขอให้
จะได้เลขนี้ไปก็ถือว่าผมก็ได้บุญเหมือนกัน
รวย อืม
อันนี้เขาเรียกเม็ดเดียวหางเดียว 100%
เม็ดเดียวหางเดียว 100% ไม่มีเม็ดอื่นคือ
ไม่ มี เลขกันอะไรไม่มีเลย ไม่มีเนาะ
เลขถ้าเลขกันถ้าเลขชอบก็มีอยู่หนึ่งเผื่อท่านไม่ชอบเลขนี้ก็มีอันหนึ่งแต่เลขผมที่ใบคูณมีแค่เม็ดเดียว
มีเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวจริงไม่มีหลายเลขเลย
มีเม็ดเดียวให้ท่านจับคู่เอาก็ได้เนาะ
ครูบาอาจารย์ท่านว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านให้เม็ดเดียว
ครับ
เม็ดเดียวจริงผมเคยทำสองครั้งเลขไม่เห็นเลยเคยทำเมื่อตอนหลายปีแล้ว
อืม
ท่านไม่ให้แต่ถ้าขอครั้งเดียวเม็ดเดียว ให้ประมาณนี้ แล้วเลขใบคูณเป็นเลขที่ทุกคนจะรู้ว่าเป็น ใบไม้มงคลเนาะ
อืม
การคูณเนี่ย1 คูณ 100ก็ได้100 1 คูณ 1000ก็ยิ่งเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน
อืม
ยิ่งคูณยิ่งได้
ยิ่งคูณยิ่งได้คูณคือ เรียกว่าถ้าเกิดความคูณแล้วมันได้เยอะกว่าบวกอะ
คำคูณนะครับ
อืม
ทำคูณ
ไม่ใช่
ชีวิตมั่นคง
ครับ
เดี๋ยวผมจะเขียนให้เนาะ
ตัวเลขนี้โผล่ขึ้นมาทีละตัวหรือว่า
โผล่มาทีละตัวโผล่มาทีละใบไม่ขึ้นมาพร้อมกัน
ตัวไหน โผล่ขึ้นมาก่อนคะ
เลข3ขึ้นมาก่อน
สาม
ตามลำดับเลยใช่ไหม
3ขึ้น3มาขึ้นเป็นตัวแรกเลย
ค่ะ
อืม
แล้วก็สวดคาถาอีกบทหนึ่งก็จะขึ้นมาเลข 2ครับพอขึ้นอีกบทหนึ่งคาถา
สอง ห้า
กำกับ3ใบ
อืม
แต่นี่ผมเขียนไว้เพื่อไม่ให้จาง คือจะขึ้นมาลางๆคือขึ้นเป็นตัวแหละตอนที่ทำพิธีแต่ว่าเราสามารถมองเห็นผ่านอย่างทำพิธีผ่านเนี่ย
อ่า
เลขจะขึ้นมา
มองเห็นอยู่
เห็น
มองเห็น
มองเห็นผ่านคือเราต้องจุด ไอ้เทียนก่อน ปุ๊บเราจะส่องดูเลขก็จะขึ้นเป็นลางๆตอนทำพิธี
อืม เลขจะขึ้นลางๆในแสงเทียน
ในแสงเทียน
อืมเราจะมองเห็น
ครับเราทำกลางวันกลางคืนก็ได้แต่ว่าเราใช้แสงเทียนช่วย
อืมใช้แสงเทียนช่วย
ครับ ครับแต่ว่าส่วนมาก ที่เคยทำมา ต้องทำวันพระแต่ถ้าทำวันอื่นก็ได้เหมือนกัน
เข้ามาแล้วกี่งวดนะแต่ก่อนทำแต่ก่อน
เข้า6 งวดติด
6 งวดติด
6 งวดติด
ใน6งวดติดนั้นมีคนถูก งวดแรกมีคนถูกรางวัลที่3งวดที่2มีคนถูกรางวัลที่4งวดที่3มีคนถูกรางวัลที่5สลับกัน และพอหยุดงวดหนึ่งแล้วก็มีคนถูกรางวัลที่2อีก
หลังจากนั้นก็หยุดแล้วเพิ่งมาทำตอนนี้งวดที่7
หยุดนานแล้วหยุดนานแล้วไม่ได้ทำเพราะว่า มันก็ไม่ได้คือผมไปรับเหมาก่อสร้างมาเนาะ ก็เลยไม่ได้ใช้วิชาทางนี้ ครับตอนนี้พอดีว่า จะร่วมสร้างปูงดำด้วยเผื่อมีโชคมีลาภเพิ่มเติม หรือใครที่ยังตกทุกข์ได้ยาก งบน้อยมีเงินน้อย ก็คืออยากปลดหนี้สิน คือเราก็หวังเนาะหวังพึ่ง แนวทางการเสี่ยงโชค
อืม
ทุกคนก็มีความหวังคือเป็น ถ้ามองเป็นยาเนาะการเสี่ยงโชคก็คือเป็นยายุทธนะมันตื่นเต้นมันทำให้เราได้ลุ้น <laughs> อายุยืนแต่
อรุณทูก็อายุยืนขึ้น
<laughs> แล้วทำไมอายุคือเวลาเราเสี่ยงคือคำว่าเสี่ยงโชค
อืม
มันมีความเสี่ยงแต่ว่าเราทำไงให้มันการเสี่ยงน้อยที่สุด
อืม
มันก็ต้องมาใช้พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางครั้งก็พึ่ง สิ่งที่เรามองไม่เห็น มันเป็น ทุกคนนั้นอยู่ในสี่โลก
อืม
โลกความเป็นจริง โลกจิตโลกจินตนาการ ก็คือความฝันและโลกจิตวิญญาณ ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็โลกในจอโซเชียลเราอยู่ในสีนี้ครับ
ครับ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้ว ทุกคนผมเชื่อ มีความศรัทธาเหมือนกัน แต่ก่อนนับถือผีถือพราหมณ์และถือพระทุกคนแล้วก็พญานาค คือสามารถที่คนนับถือกันได้ ครับแต่เราก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละให้ช่วยเรา บางทีผมต้องพึ่งครูบาอาจารย์บางที ก็รับเหมาก่อสร้างแต่บางครั้งผมก็อยากมีโชคเหมือนกันบางทีก็ขอครับ
โอก็ได้
ขอก็ได้บางทีก็ขอกระปุกดำมั่ง กระปุกดำก็ได้เรื่อยๆอยู่ได้เลข2ตัว ครับแต่เลขใบคูณผมเคยทำสถิติ3ตัวไง
ครับผม
ก็เลยลองดู
สุดท้ายเนาะ
สุดท้ายครับ
ครับเดี๋ยวจะเขียนให้ดูเนาะ
ค่ะ
ช่างจรวดก็ปล่อยมา2ชุดเนาะชุดแรกก็จะเป็นเลขความฝันใช่ไหม
เราทุก ฝัน79
ครับผมแล้วก็วันนี้คือเลขใบคูณ
เก้าตัวเดียวเลย
เลขใบคูณที่ทุกคนรอคอยนี่โชว์ที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะเขียนให้
เลขใบคูณ
FC ดูเด้อ
เขาเขียน
นี่
ขอเขียน
เลขใบคูณ
ชัด
ชัดเลยก็ได้
ที่เขียนหน่อย
ครับ
เลขใบคูณ 325
325 เม็ดเดียว
35
325
นะคะ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
325นะครับเม็ดเดียว
ครับ
เลขฝันก็คือ79
เม็ดเดียว
วัน 79
เลข
ชุดเดียวเท่านั้นเอาไปตัดเอาเลย
79 นะคะลองดู
นี่ตัดเอาท่านจะสลับไหนก็เป็น ใช้แนวทาง
ครับผม
ของท่านเนาะ เราชอบไม่เหมือนกันบางทีท่านชอบอาจจะอยู่อย่างนี้ก็ได้ ก็อยู่อย่างนี้ตามผมที่ผมมา
เขามีไม่เยอะแค่เม็ดเดียว
มีไม่เยอะไม่นิดไม่เดียวจริง
ถ้าจับคู่แล้วแต่ท่านจะจับคู่เอาเนาะ
เราลองไปจับคู่ 3ตัวดู
ครับ
สามตัวจับ
นะคะ
ผมเชื่อว่าคาถานั้นศักดิ์สิทธิ์จริงเพราะว่าใบนี้ไม่เหี่ยวเลย
คู่ อืม
ครับ
ไม่เหี่ยวเลย
ยังสดเหมือนเดิมเนาะ
สดเหมือนเดิม
เลยเนาะตั้งแต่วันโกนใช่ไหมครับวันนั้น
เป็นอาทิตย์นะมั้งเนี่ย
ครับ
เป็นวันพระวันพระ
ทำมาหลายมือแล้วนะคะเนาะ
คือทำวันนั้นพอดี มาลงเลขอาจารย์ลงเลขที่ปูดำแล้วคนว่าพายุเข้า ผมก็เลยงั้นทางนั้นทำพร้อมเลยก็ได้จะลงให้เป็นเลขที่ทุกคนรอมากผม เกิดปรากฏการณ์โทรศัพท์ประมาณ 1,000 สาย
โอ้โห
อะไรนะครับเมื่อกี้
โทรศัพท์ประมาณ 1,000 สาย
โทรเข้ามา
โทรมาขอเลขนี้เลขเดียว
เลขใบคูณนะครับ
เลขใบคูณครับ
1,000 สาย
1,000 สาย
ครับ
1,000 สาย
โทรมาว่าไม่ไหวไม่ไหว
ปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้น
ไม่เคยเกิดขึ้น
ไม่เคยเกิดขึ้นรอเลขใบคูณ1,000 สาย
ว่าขอเลขอาจารย์ช่างหน่อยเขาเรียกอย่างนี้เนาะผมก็เลยเขียนตามซี เป็น ใบคูณเนาะเลขใบคูณแหละ
ล่างครับ
ไม่มีล่างครับ
ใช่ครับเดียว
ล่างไม่มีเลขใบคูณไม่มี
ส่วน 79นี่คือเป็นเลขความฝัน
สองตัว ถ้าเราตัด
ครับเลขสอง
ก็ได้เนาะถ้าชอบสองตัวเนาะ
ครับ
เลขใบคูณเพราะท่านให้มาสาม แล้วก็เราจะตัด จับคู่
ครับ
แค่นี้ครับเม็ดเดียวเน้น
มีเม็ดเดียวเน้น
ไม่มี
5
325
325
325
สามตัวเม็ดเดียว
79 นะครับ
กัน
แล้วก็
สองตัวก็เม็ดเดียว
820
สองตัวก็เม็ดเดียว
ๆกันไว้เฉย
325 79 นะคะ79
325 กับ
คูณไว้เนาะ
เลขฝัน
79นะครับเลขฝัน
79
ชุด32 ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมเขียนให้อีกนิดหนึ่งเดี๋ยว
เอาตัดเอาด้วยค่ะตัดเอาสลับเปลี่ยนเอาด้วยค่ะ
กลัวไม่ชัด
820 คือการเอาไว้
สลับ อะไรนะ สลับสับเปลี่ยน
ตัดเปลี่ยนเอา
ไปกลับสลับได้
ครับ
เลขใบคูณเนี่ย
เลขใบคูณนี่เป็นเลขใบคูณที่
วัน ฟ้าจะร้องเลยเนาะ
เคยทำให้คนรวยปลดหนี้ปลดสินมาแล้วก็เลยอยากอย่างน้อยก็เป็นผมก็เป็นสะพานบุญ
โอเค
ถ้าท่านมีโชคมีลาภผมก็แสดงความดีใจด้วย
เป็นบัญชีทุกคนนะครับเบอร์โทรนะครับ
อันนี้ 325เลขใบคูณ
325 FC เห็นแล้วก็แคปไว้เด้อ
ครับ
อย่าลืมบอกว่าอยู่หา
เห็นแล้วไว้
325
เขานะครับเป็นเบอร์ที่นะครับเบอร์โทร
แนะนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนาะ
คุณโชคเดี๋ยวผมวงกลมให้เนาะ เห็นนิดนึง
นั้นเม็ดเดียวยังวงกลมนะครับนี่
อืม
เม็ดเดียวยังวงกลมนะครับ
มันเน้น
เน้นมากนะครับ
อืม อืม
เอาเน้นให้เลย
เม็ดเดียวยังวงกลมนะ
เอาผมให้
FC ลองคิดดูนะครับ
นี่เอา
อืม
วงกลมให้เน้น
วงกลมให้เลยครับเม็ดเดียววงกลมนะครับนี่
เรียกวงกลมคือเลขนี้เคยทำให้คนหมดหนี้หมดสินมาแล้วก็เลย เลขนี้เป็นเลขที่มั่นใจมาก ตัดเล่นเองสลับตัดเล่นสลับกันเองเด้อเลขนี้
อืมไปกลับสลับกันเอาเนาะ
ครับถ้าคนงบน้อยเนี่ยผมแนะนำให้2ตัวนี้แหละ
อืม
เรียบร้อย
3ตัวเม็ดเดียว2ตัวเม็ดเดียว FC ของทุกช่องมณี Channel เพชรพารวยแล้วก็กัปตันดัมซิ่ง น้องใหม่ไฟแรง ช่อง
อืม
แล้วก็คุณซับอันนี้ คนติดตาม300,000เยอะ แล้วก็100 ซับ
ทรัพย์นำโชคเลขเด็ดนำโชค
ซับนำโชค ทุกช่องที่มาในทำก็ถือว่า เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันมานาน
โชคดีกันทุกคน ครับ
และกดติดตามทุกท่านด้วยและกดแชร์เนาะ คือติดตามท่านจะไม่พลาดเลขใบคูณต่อไปก็จะปล่อยทุกงวด
ตามทุกงวดนะครับรอคุณมารอทุก
ตามทุกงวด
อืม
งวดนะครับ
ส่วนใครอยากดูพิธีการทำใบคูณให้คอมเมนต์รอไว้เนาะ
พิธี ได้ คอมเมนต์รอว่าทำพิธีจะทำให้ดูว่า
นี่ก็ทำพิธีแบบไหนนะครับ
ทำยังไงเลขใบคูณนี่มาไงมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ทำ
อืม
และเป็น
ไม่มีนะไม่มีไม่เคยมี
ไม่มีใครทำ เด็ดใบคูณทีละใบท่องคาถาเด็ดท่องคาถาเด็ด
ถ้าสภาพอากาศดีๆมีโอกาสได้ชมเนาะ
ถ้าบรรยากาศดีๆถ้าบรรยากาศดีๆมีโอกาสได้ชมแต่ว่าด้วยพายุเข้า
ใคร
ครับ
เดี๋ยวใครอยากเห็นงวดหน้าให้คอมเมนต์รอไว้เลย
งวดหน้า ครับพิมพ์รอไว้ งวดนี้แตก3ตัวตรงงวดหน้าพิมพ์รอ ครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณท่านสุรสมีอะไรจะฝาก FC ไหมครับ
ก็ฝาก FC ที่รับชมวันนี้ เลขตรงนี้ให้ท่านไปเป็นอันนี้ ไม่ได้พูดเชื้อเชิญชักชวนให้เล่นการพนันเนาะ ให้เล่นลอตเตอรี่ไทยรัฐบาลไทยเท่านั้น ส่วนท่านที่จะไปเล่นแบบอื่นก็ไม่ว่ากันแต่ไม่แนะนำให้เล่นการพนันทุกอย่างก็คือ เหมือนเป็นแนวทางรัฐบาลไทย
สนับสนุนรัฐบาลไทยเนาะ
สนับสนุนรัฐบาลไทย1 2 3 4 5เลขท้าย3ตัว2ตัวอาจเป็นของท่านงวดนี้
ครับ1 2 3 4 5ไม่มี6นะครับ
1 2 3 4 5 โชคดีเป็นของท่าน
คือรางวัล รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า
ครับแล้วก็ใครมารับชมวันนี้ก็ ชมแชร์ชมแล้วก็อย่าลืมแชร์แล้วลืมเชียร์ให้เลขนี้ออก ทุกคนมีสิทธิ์ถูกรางวัลทุกท่าน ใครรับชมแล้วก็สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านครับผม
สาธุ
สาธุสวัสดีครับ ครับ
โอเคนะครับก็สิ้นสุดการพูด
ไปเลย ครับ
กลับเลยเนาะ
วัน
ครับผม
ฝนตก
ไป
จะเลี้ยงข้าว
ครับ
สรุปเลข
หน่อย
ใบคูณกับเลขฝันช่างจรวด
เดี๋ยวโอกาสหน้าก่อน งวดนี้แหละ งวดนี้มาปุ๊บมา
มีโอกาสได้เลี้ยงอีกหลาย
325
เดี๋ยวก็หน้าถ้าเป็นวันพระก็มาดูทำพิธีด้วยกันได้เพราะวันนี้ติดถวายเพลอะไรด้วยนะ
79 นำ ให้ FC นำไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย
ใจนี่อยากเห็นวันนี้นะที่แรกนุ้ยใจที่คิดที่ได้เห็นที่ได้เห็นกล้ามาถึงเอาคักๆเลย
ขอให้โชคให้หมาน
เอาคนที่ต้องพาไปเด็ดดอกไม้แล้วพี่ต้องเดินถ่ายตาม
งวดประจำวันที่
ไม่เป็นไรได้
16 กันยายนนี้เนาะ
ดูหลัง
สำหรับคลิปนี้แอด 100 ทรัพย์ช่องร้อยทรัพย์นำโชคขอจบคลิปเพียงแค่นี้
เข้า เข้าผมต้องใส่ชุดขาวหมดเลย
ถ้างวดนี้เข้าอ่ะเดี๋ยวงวดหัน้าเอาเลย
สวัสดีคร บ
ชุดขาวนี่ใส่เกงยีนไม่